สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ หนุ่มสิชลถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกอีกแล้วรางวัลที่หนึ่ง หนุ่มสิชล ยินดีด้วยจ้า ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท ห้าเจ็ด ล่าสุดพบผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสายันศรีใหม่ ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า คนหลังเทศบาลสิชลถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้ว ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก